สวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเข้าสู่รายการ Thailand Report คนไทยในต่างแดนวันนี้ครับกับผมการเหมสมิติ
ผมดำริวิริยกุลครับวันนี้เราก็มา เรียกว่าจัดสัญจรอยู่
กลายเป็นที่ประจำของเราไปแล้วกับกรมการกงสุลที่นี่นะครับ
ครับเพราะว่ามันมีข้อมูลนะครับมีหลายๆประเด็นที่เราต้องมาเก็บข้อมูล
ครับ ครับ
ในการนำเสนอกับท่านผู้ชมนะครับ
สะดวกตรงไหนเราก็หยิบที่นั่นมานะฮะ
วันนี้สาระเรื่องแรกขอไปที่ประเทศนอร์เวย์ก่อนนะครับคุณโจกิ่งเพชรบุญยงแล้วก็ไปรายงานภาพบรรยากาศการจัดงานสงกรานต์ที่วัดพุทธาวาสกรุงออสโลมาให้ชมกันแล้วก็ปีนี้มีคนมาร่วมกว่า
ครับ ครับ
500 คนท่ามกลางหิมะที่ตกมาอย่างหนักแต่ชาวไทยและชาวต่างชาตินะครับก็ไม่ยอมนะฮะไม่ยอมหนีหนาวนะครับ
ครับ
ยังมาร่วมทำบุญตักบาตรรดน้ำขอพรกันตามประเพณีไทยแล้วก็ชมการแสดงศิลปวัฒนธรรมไทยรวมทั้งการประกวดนางสงกรานต์ด้วยนะครับ
ครับ
และในโอกาสนี้พระครู สุดพุทธิทัศน์นะครับเจ้าวาดวัดพุทธารามแล้วก็ฝากขอบคุณสถานเอกอัครราชทูตณกรุงออสโลบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน ที่มอบบัตรโดยสารเครื่องบินเป็นรางวัลให้นอกจากนี้การท่องเที่ยวประเทศไทยสำนักงานสต็อกโฮล์มก็สนับสนุนการจัดงานอย่างเต็มที่ครับ
ครับ เรื่องที่2นะครับไปที่ประเทศอังกฤษกันนะครับโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็ได้จัดงานเทศกาลสงกรานต์และ โรดโชว์ประเทศไทยครับที่ภัตตาคารโซดาไทยคาเฟ่ในกรุงลอนดอนนะครับโดยได้เชิญนายกิติวศรีนนท์เอกอัครราชทูตณกรุงลอนดอนเป็นประธานเปิดงานครับโดยได้มีการตีฆ้องขนาดใหญ่นะครับเพื่อเปิดงานเสียงดังกระหึ่มเลยจากนั้นก็จะเป็นการแสดงนาฏศิลป์ชุดลาวกระทบไม้นะครับมีการโชว์การแกะสลักผักผลไม้ไทยอาหารไทยนะครับและมีการจับของรางวัลให้แก่ตัวแทนบริษัทท่องเที่ยวที่ไปร่วมงานกันด้วยนะครับก็ต้องขอขอบคุณภาพจากทีมงานแอมไทยลอนดอนด้วยครับ
ครับต่อไปก็ยังมีภาพจากงานไทยนิวเยียร์สงกรานต์ Festival ที่สหรัฐอเมริกา
ครับ
ครับซึ่งปิดถนนฮอลลีวูดนครลอสแอนเจลิสยาว 3 กิโลแล้วครับจัดอย่างยิ่งใหญ่วันนี้ไปชมภาพการประกวด มิสไทยทาวน์หรือมิสไทยนิวเยียร์ 2012 กันครับซึ่งปีนี้มีคนมา ชมมาเชียร์กันอย่างอุ่นอันมากมายเลย
ครับ
ครับ
ไปชมกันครับ
ลมก็เย็นสบาย แดดก็ไม่ร้อน แต่ร่มจะปลิวอยู่แล้วนะ ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับหมายเลข 1 2 การประกวดมิสไทยนิวเยียร์ USA ก็ได้เสร็จสิ้นสมบูรณ์ไปแล้วนะครับพบกันใหม่ไทยนิวเยียร์ปีหน้า สวัสดีปีใหม่ เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ
ครับและนั่นก็คือสาระน่ารู้สำหรับวันนี้นะครับช่วงต่อไปติดตามชมภัยต่างแดนและนาทีธรรมนาทีทองครับ
ครับ
ครับเข้าสู่ช่วงภัยต่างแดนในวันนี้นะครับคุณดำริศมีเรื่องราวอะไรมาเล่าครับ
ครับกลับจากสหรัฐอเมริกานะครับตอนนี้มีเรื่องที่เตือนภัยกันอยู่ในสหรัฐอเมริกาคือเรื่องของโจร
ฮะ ฮะ
งัดแงะแล้วก็ทุบรถ
แก๊งคันแค่ออกอาละวาดอีกแล้ว
แล้วก็ทุบรถนะครับ
ครับ
มีการคือหมายว่าทางสำนักงานตำรวจมีการแจกข้อมูลพร้อมภาพถ่ายรถที่ถูกทุบ
ฮะ ครับ
ไปยังสื่อต่างๆรวมทั้งสื่อมวลชนไทยที่อยู่ในสหรัฐอเมริกาครับ
ฮะ
ก็ได้รับแจกด้วยรับแจ้งเหตุด้วยว่าให้เตือนภัยว่าตอนนี้แก๊งที่ทุบรถหรือคอยฉกชิงสิ่ง
ครับ
งัดแงะรถเนี่ย
ครับ
เริ่มระบาดอีกแล้วใน
ครับ
สหรัฐอเมริกาตอนนี้นะครับหลายๆเมืองใหญ่ๆครับเตือนภัยสำหรับคนไทยที่อยู่ในสหรัฐอเมริกาครับ
ครับ ก็ต้องระมัดระวังกันด้วย ครับ
ใช่เลยโดนใจฉันเลย ใช่เลย ใช่เลย
เพราะมันคือ
กุ้ยช่ายกุ้ยช่าย
เกี๊ยวซ่าหมูกุ้ยช่ายซีพีโดนใจกับไส้หมูและผักกุ้ยช่ายเต็มคำพร้อมน้ำจิ้มกุ้ยช่ายมีขายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ CP Fresh Mart และ 7-Eleven
ทุกวันนี้เราอยู่ในยุคข้าวยากหมากแพง มาตรฐานการครองชีพสูงมาก ทุกสิ่งทุกอย่างดูเหมือนจะพร้อมอกพร้อมใจกันขึ้นราคาไปเสียหมด ในสถานการณ์อย่างนี้ก็ขอให้คติธรรมเอาไว้ว่า เวลาที่เราจะจับจ่ายใช้สอยอะไรก็ตาม ขอให้เรารู้จักคิดหน้าคิดหลังให้ดี คิดหน้าก็คือคิดไปถึงวันพรุ่งนี้ คิดไปถึงอนาคต คิดหลังก็คือคิดดูว่าเรามีเงินอยู่ในกระเป๋ามากน้อยแค่ไหนเพียงไร เงินเก็บเรามีมากแค่ไหนเพียงไร ถ้าใช้แล้วนั้น เงินจะเหลือเก็บ จะเหลือใช้ จะเหลือจ่าย ต่อวัน ต่ออาทิตย์ ต่อเดือน ต่อปี มากน้อยเพียงไร อันนี้คือการคิดหน้าคิดหลัง นอกจากนั้นก่อนจับจ่ายใช้สอยเข้าของต่างๆ ก็ขอให้คติเป็นหลักธรรมประจำใจว่า ทุกครั้งที่จะซื้อของให้ท่องดังๆว่า จับจ่ายใช้สอย ไม่ใช่จับจ่ายใช้สวย ถ้าจับจ่ายใช้สอย เราจะมุ่งไปที่ประโยชน์ของสิ่งที่เราต้องการจริงๆ แต่ถ้าจับจ่ายใช้สวย เราก็จะต้องจ่ายแพงมากกว่าคนอื่นเป็นธรรมดา ซึ่งเป็นที่มาของการใช้เงินทำให้เงินของเรามีเท่าไหร่ก็ไม่พอ ถ้าเราจับจ่ายใช้สอย ต่อให้มีน้อยเราก็มีความสุข แต่ถ้าจับจ่ายใช้สวย ต่อให้มีมากมายอย่างไร เราก็อาจจะไม่มีความสุข
สนับสนุนโดย บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน
จากสมุนไพรธรรมชาติอันล้ำค่า ผสานด้วยศาสตร์แห่งนวัตกรรมชั้นนำจากยุโรป เนรมิตความงามเพื่อรูปร่าง ผิวหน้า ผิวกายทรวงอก เส้นผม เส้นขน ตอบทุกปัญหาความงามของคุณ
แซมมี่แอนด์แซนดี้บิวตี้สปา นิยามแห่งความงามและสุขภาพครบวงจร มาตรฐานสากลโลก CIDESCO Excellence in Quality Excellence in Services.
ใช่เลยโดนใจฉันเลยใช่เลยใช่เลย
เพราะมันคือ
ผู้ชาย
เกี๊ยวซ่าหมูกุ้ยช่าย CP โดนใจกับไส้หมูและผักกุ้ยช่ายเต็มคำพร้อมน้ำจิ้มกุ้ยช่ายมีขายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ CP Fresh Mart และ 7-Eleven
ท่านผู้ชมครับวันนี้ช่วงการทูตเพื่อประชาชนโดยกระทรวงการต่างประเทศนะครับ ผมอยู่กับ คุณไกรรวี ศิริกุลนะครับ ผู้อำนวยการกองสัญชาติและนิติกรกรมการกงสุลครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก็ที่ผ่านมาก็คุยกับพอหลายครั้งแล้ว
ครับ
วันนี้ช่วงนี้เรียกว่าช่วงฮอตเลย
ครับ
เพราะว่าช่วงปิดเทอมแล้วก็คนกลับจากต่างประเทศเยอะ
ครับ
เรื่องการบริการที่กรมการกงสุลนี่คือหมายว่ามากันแน่นเอียดเลยแออัดนะฮะที่จอดรถก็ไม่มีคนก็มารอคิวกันนานเนี่ย
ครับ ครับ
ในภาพรวมการบริการเนี่ยในหน้าที่ผอ.ก็อยู่ในกรมการกงสุลเอาภาพรวมก่อนว่าสถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไงก่อนที่จะมาเข้าเรื่องของการบริการในกองสัญชาติและนิติกร
ครับ ครับโดยภาพรวมนะครับ ทางกรมก็ยังมีศักยภาพที่จะ รองรับกับบริการให้กับจำนวนพี่น้องประชาชนที่มาหลั่งไหลเข้ามาในช่วงฤดูร้อนฤดูท่องเที่ยวเนี่ย
ครับ
ได้ในระดับหนึ่งนะครับแต่มันอาจจะไม่สะดวกสบายเหมือนช่วงปกติ
ครับ
นะครับอาจจะเห็นจากอันแรกเลย9 นาฬิกาเนี่ยรถเข้ามาเนี่ยจอดติดยาวเหยียด
ยาวเหยียดเลย
ล้นไปจนถึงศาลปกครองนะครับยาวมากนะครับที่จอดรถเราไม่พอนะครับก็ต้องหมุนเวียนเปลี่ยนกันไปข้าราชการเองก็เสียสละที่จอดรถส่วนหนึ่งเพื่อให้ประชาชนเข้ามาจอดในที่จอดรถของข้าราชการเพื่อจะรองรับกับจำนวนที่มากขึ้นนะครับอันนี้ก็ต้อง
ครับ ครับ
ขอความเห็นใจขอความเข้าใจกับประชาชนด้วยว่าหากท่านจะเดินทางมาในช่วงนี้หลีกเลี่ยงได้มารถสาธารณะนะครับ
เป็นระยะเวลานี้ประมาณกี่เดือนเดือนสองเดือนเมษาพฤษภา
ก็ตั้งแต่ปลายกุมภาแล้วครับปลายกุมภาเริ่มหนาแน่นแล้วครับนี่เดือนมีนากับเมษานี่
เป็น
ครับครั้งโดยเฉพาะช่วงสัปดาห์นี้นะครับจะแน่นมากนะฮะจากสถิตินะครับกองสื่อเดินทางที่เคยบริการประมาณ 2,000 ถึง 2,500 คนต่อวัน ตอนนี้ 3,500 ถึง 4,000 ต่อวันที่มายื่นคำร้องขอทำหนังสือเดินทาง ส่วนที่กองสัญชาตินิติกรนะครับเคยปกติวันละ 600 ถึง 800 ราย ตอนนี้เมื่อวานนะครับ ทำลายสถิตินะครับเกือบ 1,500 รายนะครับตอนนี้เฉลี่ยอยู่ระหว่าง 1,200 ถึง 1,500 รายต่อวัน
โอ้
ท่านลองนึกดูสิครับว่าคนจะคับคั่งขนาดไหนที่นั่งก็ไม่เพียงพอเราก็ต้องหาเก้าอี้มาเสริมมาอะไรให้นะครับ
ครับ
แอร์ที่เคยเย็นหนาวจนหนาวเนี่ยนะจะต้องรีแอร์กลายเป็นว่าร้อนเลยนะครับ 2-3 วันนี้นะครับเพราะว่าคนหนาแน่นมากครับ
คือหมายว่า ระยะเวลานี่มันจะเป็นอย่างวิกฤตอย่างนี้ไปถึงช่วงต้นเดือนพฤษภา
คง ปลายพฤษภาครับ
ปลายพฤษภาเลยนะฮะ
พฤษภาครับเพราะเด็กจะเปิดเรียนมิถุนา
ครับ
ช่วงปิดเทอมเนี่ยมี ครอบครัวพาลูกหลานไปเที่ยวบ้าง นักเรียนไปทำงาน work and travel ตามโครงการที่กำลังเป็นที่นิยมของวัยรุ่นบ้าง
ครับ
แล้วก็พวก นักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาบ้างหรือพวก แต่งงานกับคนต่างชาติ เดินทางกลับมาเมืองไทยมา vacation อยู่กันเดือน 2 เดือน แล้วก็มาทำ ธุรกรรมต่างๆที่เกี่ยวข้องกับทะเบียนราษฎร์ทะเบียนครอบครัวเราก็รับบริการกันอย่างนี้นะครับคนจะเยอะมากครับครับ
อ๋อ มีหน้าพอมีการเดินทางเยอะแล้วก็การกลับมาเพื่อทำเอกสารต่าง
ครับ
ๆมันจะมาหนักที่กอง สัญชาติและนิติกร
หาที่กอง
เรื่องรับรองสัญชาติ
ใช่ครับหลายเรื่องใช่ครับหนักมากครับเพราะว่าอย่างที่ทราบประเทศไทยเรายังไม่มีระบบ
รับรองเอกสารต่างๆ
Notary Public นะครับและตามกฎหมายนะครับกระทรวงต่างประเทศเป็นหน่วยงานเดียวนะครับที่มีหน้าที่ในการรับรองเอกสารนะครับหรือที่เรียกว่า legalization ที่จะเอาเอกสารจากประเทศหนึ่งไปใช้ยังอีกประเทศหนึ่งต้องผ่านการรับรองจากกระทรวงต่างประเทศซะก่อน ดังนั้น คนไทยหรือคนต่างชาติที่จะใช้เอกสารทั้งหลายระหว่างประเทศต้องมาผ่านเรา
แล้วในส่วนของรับรองเอกสารก็ยังหมายความว่า แต่ละวันนี้ก็ยังไม่เปิดบริการ
เปิดบริการปกติครับมี 2 แบบด่วนและปกติ
ครับ
ด่วนเนี่ยก็คือผู้มีเหตุผลในความจำเป็นในการเร่งด่วน
ครับ
จริงๆโดยการ ต้องการเดินทางหรือว่าเป็นคดีความขาดอายุความจะอะไรต้องฟ้องร้องอะไรกันต้องใช้มีเหตุผลในความจำเป็น ก็ยื่นเช้าได้บ่ายและปิดรับคำร้องเรื่องด่วนเที่ยงวัน
ครับ
แล้วท่านสามารถได้เรื่องคืนภายใน5 โมงเย็น
ครับ
ในวันนั้นแต่ช่วงนี้อาจจะช้านิดนึงเพราะว่าคนเยอะ
ถึง6 โมงเย็น
เมื่อวานก็6 โมงเย็นกว่าจะบริการเสร็จเพราะว่า ประชาชนเยอะนะครับ
แล้ววันปกตินี่ปิดกี่โมง
ปกตินี้ปิดรับคำร้องช่วงบ่ายคำร้องปกติบ่าย 2:45 แต่ process ต่างๆที่เราจะทำ คืนให้ก็ภายใน5 โมงเย็นเสร็จสำหรับเรื่องด่วนเรื่องปกติก็อีก2 วันมารับก็เสียค่าธรรมเนียมตามระเบียบนะครับค่าธรรมเนียมปกติก็สแตมป์ละ200 บาทค่าธรรมเนียมด่วนสแตมป์ละ400 บาทอันนี้เป็นระเบียบของกระทรวงครับ
ครับนั่นก็เป็นข้อมูลนะครับที่เรียกว่าเป็นเรื่องฮอตในตอนนี้ที่ท่านผู้ชมถามกันมาแล้วก็อยากจะรู้ว่ามันเป็นยังไงกัน
ครับ ครับ ครับ
นะครับ ในเรื่องของการบริการที่กรมการกงสุลวันนี้ขอบคุณผอ.ไกรวีศิริกุลนะครับผอ.กองสัญชาติและนิติกรกรมการกงสุลขอบคุณครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดยกระทรวงการต่างประเทศ
ใช่เลย โดนใจฉันเลยใช่เลยใช่เลย
เพราะมันคือ
ผู้ชาย
เกี๊ยวซ่าหมูกุ้ยช่ายซีพีโดนใจกับไส้หมูและผักกุ้ยช่ายเต็มคำพร้อมน้ำจิ้มกุ้ยช่ายมีขายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ CP Fresh Mart และ7-Eleven
ใช่เลย โดนใจฉันเลยใช่เลยใช่เลย
เพราะมันคือ
ผู้ชาย
เกี๊ยวซ่าหมูกุ้ยช่ายซีพีโดนใจกับไส้หมูและผักกุ้ยช่ายเต็มคำพร้อมน้ำจิ้มกุ้ยช่ายมีขายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ CP Fresh Mart และ 7-Eleven
เข้าสู่ช่วงปฏิทินต่างแดนครับเริ่มที่ไหนก่อนครับคุณไก่
ครับจากประเทศอินโดนีเซียนะครับนายธนาทิพย์อุปัติสิงห์นะครับเอกอัครราชทูตณกรุงจาการ์ตาพร้อมด้วยนางมนทิพย์ภริยาพร้อมด้วยข้าราชการของสถานทูตและชุมชนไทยนะครับได้ไปร่วมทำบุญเนื่องในโอกาสเทศกาลสงกรานต์นะครับที่วัดพุทธเมตตากรุงจาการ์ตาพร้อมกับรดน้ำขอพรกันตามแบบแผนประเพณีไทยครับ
ครับประเด็นที่2ไปที่สหรัฐอเมริกานะครับคุณเชาซื่อแท้อดีตนักหนังสือพิมพ์ซึ่งหันมาทำธุรกิจ
ครับ
นวดแผนไทยนะครับชื่อร้านโพสยามแล้วก็เป็นที่โด่งดังมากครับ
ครับ
ดาราฮอลลีวูดเป็นมาเป็นลูกค้าประจำเลย
เนี่ย
นะครับก็ สร้างชื่อเสียงให้กับวงการนวดแผนไทย
ครับ
ที่ลอสแอนเจลิสมากครับก็ครบรอบวันเกิดก็เลยจัดงานกันอย่างเรียกว่าคึกคักหน่อยยิ่งใหญ่หน่อยที่ร้านไทยคิทเช่นครับโดยมีภรรยาคู่ชีวิตให้กำลังใจกันร้องเพลง
ฮะ ฮะ ซึ่งร้านโพสยามนี่รายการเราเคยไปถ่ายทำมาแล้วด้วย
ครับ
และออกไปแล้วด้วยนะครับตอนนี้ก็ยินดีกับคุณชาวด้วยครับ
ครับท่านผู้ชมที่มีข่าวสารสาระให้ทางรายการนำเสนอครับส่งมาได้ที่ thaioverseas1@gmail.com
ครับหรือจะรับชมย้อนหลังได้ทาง YouTube นะครับพิมพ์ Thailand Report 2012 และก็วันที่ท่านต้องการชมย้อนหลังครับ
ครับนอกจากนี้รับชมได้ทางช่อง Bangkok TV เครือข่ายเจริญเคเบิลทีวีรับชมได้ทั้งเคเบิลทีวีและทางอินเทอร์เน็ตครับ
ครับวันนี้หมดเวลาลงแล้วเราทั้งสองคนต้องลาไปก่อนครับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สนับสนุนรายการโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน